โยโยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโยผม GtlGodDev นะครับผมก็วันนี้ ก็อยู่กับ การจัดการ code manager ก่อนที่เราใจเย็นใจเย็นดูโค้ดกัน ก่อนที่จะ เริ่มตัวเกมใช่ไหมก่อนที่เราจะไป ดูการทดสอบเกม prototype game ของเราอันแสนสนุกที่ทุกคนอยากดูก็ดูโค้ดกันนะครับก็โค้ดก็ประมาณนี้ครับผมใช่ สำหรับใครอยากดูโค้ดตัวเต็มก็ไปดูได้ที่ GitHub ของเรา GitHub ของเรานะครับ สำหรับใครต้องการจะสั่งซื้อหนังสือเดี๋ยวผมขอเรียบเรียงก่อนนะเดี๋ยวขอเรียบเรียงข้อมูล แล้วเดี๋ยวค่อย เปิด LINE Official สำหรับการสั่งซื้อหนังสือใต้ คลิปนะครับผม ตอนนี้หนังสือเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มี <laughs> โอเคฮะโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ โค้ดที่น่าสนใจดูตัวเต็มได้ที่ GitHub อย่าลืมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้เราจะใช้ bank balance เท่าไหร่ก็ไปดูกันเลย โอเคครับก็วันนี้ เราจะ ใช้ bank balance เท่าไหร่ดีพี่ขอเช็คกันแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆโอเค เราจะใช้ที่ standard เลยแล้วกัน104แล้วเป็นเงินที่เราจะใช้ในการทดสอบเกมวันนี้ครับ currency นะครับเราจะใช้เป็นไทยนะครับเอาลงไปมันจะเล่นไม่ได้ครับต้องใช้เป็น BSP อ่ะแล้วมันก็จะขึ้น เป็นสัญลักษณ์ บาทนะครับผมตรงนี้ เราให้ ประมาณ97แล้วกันวันนี้ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ โอเคฮะทุกอย่างก็ประมาณนี้พร้อมแล้วอุ๊ยขาย ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยฮะ โย วันนี้ก็ เรามาทดสอบเกม Chatting Fox กันนะครับ โอเคเพื่อน โอเค เราจะเริ่มที่ต่ำที่สุดเลย ซื้อเดียวแล้วจบเลยโอเคโอเคซื้อเดียวแล้วจบ ไม่ซื้อแล้ว เฮ้ย ก็กดออกอยู่นี่โอเคครับ นี่เป็นการทดสอบเกมนะครับผม โอเคปิดจบ คือเดียวแล้วจบงั้นเดี๋ยว เกมมันน่าดูอยู่เนี่ยเรามี 100K นะ ก็อย่างที่บอกเราก็ดูหน้าคลิปได้นะครับ100หมุนไป speed turbo จัดไปครับเฮีย พูดเร็วจังนะ ทำไมเร็วจังวะ ไม่ได้เพื่อน อุ้ย โอเค ตัวเกมน่ารัก แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเลย ไปเราซื้อ free spin เดี๋ยวได้จบเลยก็เป็น easy game ใช่ เสียงอย่างดังอ่ะเพื่อน โอ้ โอ้ เป็นสติ๊กกี้วายอ่ะสมาคมวายแถวตรงไม่ใช่เพื่อน เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ โอเคฮะ ก็เป็นเกมเน้นวาย คือ100หมุนเนี่ย ไม่ได้เข้า free spin นะแต่ว่า ก็น่าสนใจ โอเค อืม อืม เออเฮ้ยเข้า yes ไปครับลุยต่อ ของมันมีเละ เดี๋ยวเราก็เด็ด100ก็ได้อยู่มั้งเพราะว่าถ้าซื้อมันก็100เท่าไง easy อยู่ โอเค โอ้ เหลือ2หมุน ใช่มันเป็น sticky wire ไป แล้วก็ครบแม้จาก100หมุนแล้วก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ หรือจังหวะที่มันดึงก็ จะเปลี่ยนเป็น Y อะไรประมาณนั้น respin โอ้ สวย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  respin เฮ้ย ทีนี่เพื่อน ดูดีอยู่ โอเคครับ โอ้ เขาบวกมา3,000แบบหมุน auto ธรรมดานะ ได้อยู่เพื่อนได้อยู่มีไส้ โอ้600เท่าใช่นะ600เท่า หมุนธรรมดาก็โอเคเดี๋ยวลองซื้อสัก3ไม้อะไร100เป็น200เร็วไปอ่ะ เอาเทอร์โบออกสักหน่อยแล้วกันนะหรืออะไร15หมุน แต่ถ้าเรา เฮ้ยแต่ หมุนเองมัน10หมุนว่ะ มันบอกว่าถ้าเราซื้อมันจะได้15แต่ถ้าเราหมุนรอบมันก็จะได้แค่10เพื่อน โอ้ ผมว่าเกลือ เริ่มส้นตีนแล้ว อย่างแย่เลย ซื้อแรกก็มาเลยครับเพื่อน ตามอีก จัดไป เว้ยเว้ยเว้ยกดผิด จัดไป โอ้โหรอบนี้ได้10อ่ะ สูงสุด15แสดงว่าเมื่อกี้สูงสุดนะได้15หมุนนี่มันก็ดูดีอะทำไมตอนซื้อแล้วมันแบบ ซื้อแล้วมันดูไม่ไหวว่ะเพื่อน โอ้ โอเค อืม นะ รอบสองยิ่งหนักเลย เราต้องถอยมา ผมกลัวถ้าซื้อแค่นี้แล้วมันมาแน่เลย ดูนะ โอเคเพื่อน มันมาแน่เลยแล้วโอเค จริง อาการหนักนะเนี่ยเยี่ยมเนี่ย <coughs> อาการมันหนักกับเพื่อน ไปครับ อีหยังวะ ไม่คงไม่คง โอ้โห สวย อืม โอ้โห ซื้ออะไรนะ 6K จ่ายตอนเราซื้อเราซื้อ 12K นี่แบบแต่ซื้อ 6K ซื้อ 6K จ่ายเท่า 12K เรื่องสับสนเลย ผมเริ่มสับสนแล้วถึงมันจะดูแย่เลย แต่บอกว่าไม้จะต้องมาวะเว้ย เราเหลือ 81ใช่ปะเต็มที่ 72 Let's go 15 15หมุน งานนี้ไม่ตายก็ข้างเหลี่ยงกับเพื่อนอู้โห25ฟรีวะเดี๋ยวยาววะไม่เอายิน ไม่ตายก็ข้างเหลี่ยงครับเฮียเกือบแย่ใช่ไหมโอ้ยเพื่อสวยได้มาเร็วเลยโอเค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 นั่นฮึบฮึบฮึบสวยครับไม่ใช่โอเคมันไม่เป็น sticky wire นะเพื่อนนู่ก็มันเราซื้อไป 72K ลืมโอเค sticky wire สมาคมไม้ต่อตรงอ๋อรู้เลยมันจะเป็น combo เว้ยจะได้ยิงงูงูโอ้สามสามสามวายนั่นแจ๋วเองงูหมูเต็มเพียงเต็มเพียงแบบนี้แพงหรือเปล่าอ่ะหมุนตุ้งคุ้มทำไมยีเสียวเลย17หมุนเลยดีๆก็คือกำไรอ๋อเป็นการทดสอบเกมไม่ใช่ครับไม่ใช่กำไรเป็นการทดสอบเกมนี่ yes sir คนเรามันทุกโฮอินเลยถึงจะเป็นการทดสอบเกมแต่เราก็ happy นะการทดสอบเกมวันนี้ถือว่าเป็นบวกนะครับผม <laughs> ถือว่าเป็นบวกเลยครับเพื่อนๆมีได้โอเคเรบินสปอร์จัดไปครับโอ้ ยิ้มไหม จริง ยิ้มแล้วเพื่อน โอเคครับ เท่าไหร่เท่ากัน ที่เหลือคือแบบยิ้ม คนเรามันทุกคนยิ้มเลยไง <laughs> สู้ๆนะเบียร์ มาลูกแก โอ้ 300 เย โนทอนเบือน จังหวะมันถึงไง จังหวะมันถึงครับนานๆ โย โย แบบนี้ แจ๋ว สุดๆ คว้างปีก นั่ง โอเค เอ๊ะ ชื่นใจ <laughs> โอเคครับผม สำหรับการทดสอบเกมในวันนี้ของเรานะก็ถือว่าเป็นบวกนะครับ โอเค การทดสอบเกมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบวกเอาไป happy happy โอเคหลังจากที่เราย่ำยี่ ย่ำยี่ยียวนมานาน วันนี้ก็ถือว่า happy นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไปละครับ บ๊ายบาย <laughs> บอกลาเรามุนิชันทา